สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จ่อหมายจับ คนชนดับ จ่อออกหมายจับ เก๋งขาว ชนแฟนน้องชายใบเตย ดับ รู้ตัวแล้วเป็นใคร หลังจากที่ลุกน้องชายใบเตย แจ้งข่าวเศร้า แฟนหนุ่มที่โดนรถชนบาดเจ็บสาหัส รักษาตัวนานกว่า สิบห้า วัน เสียชีวิตลงแล้ว ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก ล่าสุด จ่อออกหมายจับ คนขับรถชน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก จากกรณีลุกน้องชายใบเตย ประกาศข่าวร้าย ความหวังเดียวของที่บ้านที่ดีเจแมน ใบเตย ฝากฝังดูแลครอบครัว เสียชีวิตแล้ว โดยลุกได้โพสต์ว่าวันนี้เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาที พี่ภูมิได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ลุกขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาล โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ทุกคนมากๆ ที่ดูแลพี่ภูมิและคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี และขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ ทั้งนี้แฟนหนุ่มของน้องชายใบเตย คือนายภูชิต บุญโท หรือภูมิ ถูกรถเก๋งมาสด้าสีขาว หักเลี้ยวกระทันหัน พุ่งมาชนรถจักรยานยนต์ของนายภูชิต จนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส รถล้ม หัวฟาดพื้น มีเลือดออกในสมอง เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ซึ่งผู้ก่อเหตุได้หลบหนีจากที่เกิดเหตุทันที แต่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพรถพร้อมป้ายทะเบียนได้ชัด ภูมิ แฟนน้องชายใบเตย ต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาอย่างเร่งด่วน และยังต้องใช้เครื่องหายใจตลอดเวลาหลังการผ่าตัด จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ สิบแปด พฤษภาคม นายภูชิต ได้เสียชีวิตลงหลังจากเข้ารับการรักษามาเป็นเวลา สิบห้า วัน ด้านพันตำรวจเอก ธนเมธ วิจิตรจริยา ผกกสภ.รัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรี เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุ ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในละแวกที่เกิดเหตุ บริเวณใกล้ทางขึ้นทางด่วนงามวงวาน จนพบรถเก๋งมาสด้าสีขาว คู่กรณีที่เฉี่ยวชนแล้วหลบหนีไป ต่อมาจึงสืบทราบทะเบียนของรถคันที่เกิดเหตุแล้ว พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้ผู้ครอบครองรถมาพบในฐานะพยานแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีการติดต่อกลับมา หรือแสดงตัวนัดหมายที่จะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี และเมื่อนายภูชิตเสียชีวิตลง ทำให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกใหม่เป็นครั้งที่สองแล้วในวันนี้ โดยเปลี่ยนจากหมายเรียกในฐานะพยานผู้ครอบครองรถเก๋งคันดังกล่าวมาเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้แทน จากข้อหาเดิมคือขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย มาเป็นข้อหาตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง กระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท รวมทั้งข้อหาชนแล้วหนี ซึ่งมีโทษจำคุก สาม เดือน หรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ตำรวจมีพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุจนสืบสวนทราบว่าคนขับรถคันดังกล่าวเป็นคนเดียวกับรายชื่อผู้ครอบครองรถ ซึ่งเป็นชายชาวอุทัยธานี โดยหลังจากในวันนี้ออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองแล้ว หากทางเจ้าของรถคันดังกล่าวยังไม่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนอีก จะขออำนาจศาลพิจารณาออกหมายจับต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยครับ ขอบคุณครับ